สวัสดีค่ะ เจอกันกับแนนอีกแล้วนะคะ ในรอบปีเลย เหมือนอารมณ์แบบเราเจอกันปีละครั้งเนาะในหน้าทุเรียนนะคะ วันนี้แนนมีทุเรียนได้มาได้ทุเรียนมาอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็คือลูกเนี้ยร้านเดิมเลย ร้านที่กินปีที่แล้วนะคะ ที่ที่เคยลงคลิปไว้นะคะ ไปวนดูก็ได้นะคะ คลิปนั้นก็ดีเหมือนกันนะคะ รอบนี้นะคะ ไปซื้อทุเรียนมาได้ลูกหนึ่ง โลละร้อยสี่สิบบาทนะคะ ทุกคน อันนี้คือกรอบนอกนุ่มใน แนนซื้อมาลูกเนี้ย ชั่งทั้งเปลือกอะประมาณ หนึ่งกิโลเออไม่ใช่หนึ่งกิโลสี่ สี่กิโล อ่า แล้วก็อีกสองขีด พอแกะเนื้อเสร็จ อันนี้คือชั่งแบบเนื้อเพียวๆนะคะทุกคน ได้สองกิโลครึ่งคุณพระมาก จ่ายไปเพียงห้าร้อยเก้าสิบห้าบาท อ่ะมาดูกันเลยว่า เนื้อจะเป็นยังไงนะคะทุกท่าน แต่ว่าแอบมองเห็น แอบมองเห็นภูนี้ ดูสิ ดูเนื้อ เอ้ย ดูเม็ดข้างในนะคะ รู้เลยว่านางแบบว่าแก่เต็มที่มากๆนะคะ ยังไงก็ได้จับภูนี้แล้ว เรามาลองดูกันดีกว่าว่า เนื้อจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอลองใช้ มีด ผ่าให้ทุกคนดู คือมันดีมาก อือหือ อือหือ โอ้ย คือ บอกเลยว่าคืนนี้คือคงไม่ได้กินข้าวเย็นกันพอดี อือหือ อืม หวานกำลังดี คือ <laughs> สีเมล็ดสวยมากแม่ อือหือ อารมณ์เหมือนหิวข้าวด้วยนะเนี่ย แบบว่า หมอนทองนะคะ แนนลืมบอกอันนี้คือแบบเนื้อกำลังแบบพอดีนะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ แบบไก่ฉีกเลยนะคะทุกคน คือแบบหวานไม่มากนะคะ พอดีพอดีเลย อืม ปลื้มปิ่ม เม็ดเล็กนิดเดียว อืม ขออภัยค่ะ อันนี้จันทบุรีเหมือนเดิมนะคะทุกคน โอ้คุณพระ เนื้อล้วนๆ แสงมันสว่างไปเนาะทุกคนมันกลายเป็นแบบว่า ไม่เห็นทุเรียน <laughs> กลายเป็นแบบว่าทุเรียนแบบย้อนแสงไปหมดเลยอะ ต้องประมาณนี้ อืม สักครู่หนึ่งนะคะ อืม อ่ะโอเค อือหือ คือ อันนี้ถ้าเราปล่อยให้มันสุกไปอีก ทิ้งไว้ประมาณวันหนึ่งอ่ะมันก็จะหวานมากกว่านี้เนาะ คือ แนนว่ามันจะหวานไป แต่แบบแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะบางคนก็ชอบกินนิ่มๆนะคะ บางคนก็ชอบแบบกรอบนอกนุ่มใน คุ้มมากๆนะคะทุกคนช่วงนี้คือทุเรียนกำลังออกเยอะเนาะกำลังแบบทยอยทยอยกันออกมาระหว่างทุเรียนจันทร์ระยองนะคะเดี๋ยวอีกหน่อยก็ ทุเรียนทางศรีสะเกษนะคะทางภูเขาไฟแบบทยอยกันออกมานะคะช่วงเพราะว่าตอนนี้ ราคาเริ่มลงแล้วนะคะทุกท่านจากแบบหนึ่งร้อยหกสิบตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะคะก็ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่แบบว่า ถึงเวลาแบบหน้าทุเรียนเราต้องต้องทุเรียนต้องกินทุเรียนนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะแนนมีทุเรียนมานำเสนอนะคะตัวนี้แค่เนื้อล้วนๆก็ประมาณสองกิโลครึ่งนะคะฝากทุกคนกดติดตามนะคะกดไลค์กด subscribe ให้แนนหน่อยนะคะอันนี้นะคะ นานๆทีมาเจอกันนะคะทุกท่านเพราะว่าช่วงนี้แบบเป็นช่วงที่แบบว่า ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะคะก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปให้ให้เห็นกันบ่อยนักนะคะเดี๋ยวจะพยายามแบบว่าคิดคอนเทนต์อะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็มาลงมาพูดคุยกันเรื่อยๆเนาะจะได้แบบไม่เหงานะคะฝากกดติดตามให้ช่องแนนหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ